ข้อ 6 โจทย์บอกว่าสปริงวางอยู่บนพื้นราบ มีค่านิตมาอีกแล้วนะครับ ค่านิตของสปริงนะครับ ค่านิตของสปริงก็คือตัว K นะครับ โจทย์เขากำหนดมาเป็นพายกำลังสองนิวตันต่อเมตร ปลายข้างหนึ่งผูกตรึง ปลายอีกข้างหนึ่งมีมวล 1 กิโลกรัมติดไว้นะครับ ไอ้เจ้ามวล 1 กิโลกรัมก็คือตัว m นั่นเอง เท่ากับ 1 กิโลกรัม เมื่อออกแรงดึงมวลแล้วปล่อยมวลจะเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ ได้คาบกี่วิ คำว่าคาบกี่วิก็คือเขาถามหาคาบนั่นเอง ซึ่งคาบก็คือตัว t ใหญ่นะครับ นี่คือข้อมูลแวดล้อมนะครับ ที่โจทย์เขาให้มา มีแค่นี้นะครับ ทีนี้ลำดับถัดไปเลยที่เราควรจะทำก็คือตั้งสมการในการหาคาบขึ้นมานะครับ ซึ่งสมการในการหาคาบก็คือ2 พายส่วน t นะครับ เท่ากับ square root k ส่วนด้วย m นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูขอจัดรูปสมการก่อนนะครับ ครูจะเอา t ขึ้นไปไว้ด้านบน เอา2พายลงมาด้านล่างนะครับ ฝั่งขวามือก็เอา m ขึ้นมาด้านบนครับ เอา k ลงมาด้านล่าง เพราะอะไร เพราะตามหลักคณิตศาสตร์แล้ว ถ้าเรากลับหรือพลิกด้านสมการฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องพลิกด้วยนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้นักเรียนย้าย2พายมาไว้ด้านขวามือนะครับ จะได้ t เท่ากับ2พายคูณอยู่กับ square root m ส่วนด้วย k นะครับ เราก็จะได้สมการนะครับ ในการหาคาบเวลาออกมานะครับ สมการนี้นักเรียนจดจำไว้เลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาทำอย่างนี้นะครับ t เท่ากับ2 พาย square root m ส่วน k นะครับ ทีนี้ลำดับถัดไปก็คือ แทนค่านะครับ การแทนค่าก็ถ้านักเรียนทราบตัวแปรตัวไหนนักเรียนก็แทนลงไป ถ้ายังไม่ทราบก็ให้นักเรียนติดไว้นะครับ2พายนะครับ เราแทนลงไปก่อน m เป็น 1 นะครับ ข้อนี้ ส่วน k ก็คือพายยกกำลัง2นะครับ สังเกตว่ามันจะติดรูทใช่ไหม วิธีการทำให้รูทหายไปนะครับ วิธีการทำให้ square root หายไป ให้นักเรียนเปลี่ยน 1 เป็น 1 ยกกำลัง2นะครับ แล้วหารด้วยพายกำลัง2เหมือนเดิมนะครับคำถามคือถามว่าเฮ้ย 1 อยู่ดีๆทำไมมันกลายเป็น 1 กำลัง2คือ ครูต้องการทำให้ square root หายไปก็เลยเปลี่ยนจาก 1 เป็น 1 กำลังสองนะครับ เพราะว่า 1 ยกกำลังสองผลลัพธ์สุดท้ายแล้ว มันก็จะได้ 1 เท่าเดิม ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนจาก 1 เป็น 1 ยกกำลังสองได้ แต่ถ้าเป็น 2 เฉยๆ จะมาเปลี่ยนเป็น 2 ยกกำลังสองอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ นอกจากเลข 1 เท่านั้นนะครับถึงจะทำได้เนาะ ทีนี้ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ พอได้อย่างนี้แล้ว ก็ให้นักเรียนนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็ให้นักเรียน ตัดรูทหายไปนะครับ เลขยกกำลังสองก็จะหายไปด้วย จะเหลือแค่ 1 ส่วนด้วยพายนะครับ จะเหลือแค่ 1 ส่วนพายเฉยๆครับ ทีนี้ เราสามารถที่จะเอาพายตัดพายได้ เพราะว่า 2 พายมันคูณอยู่กับ 1 นะครับ พอคูณเสร็จด้านบนก็จะกลายเป็น 2 พายถูกต้องไหม พอได้ 2 พาย มันหารอยู่กับพายใช่ไหม ดังนั้นพายก็เลยตัดพายได้นะครับ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าของเราจะได้เท่ากับ 2 วินาทีนะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ นี่คำตอบของเรานะครับ ได้เท่ากับ 2 วินาที